สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมบ้านเดี่ยวครับที่อยู่ในเขตของอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินพร้อมอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ไม่ห่างไกลจากตัวเมืองมากนะครับสามารถที่จะไปตลาดก็ได้ไปโรงพยาบาลก็ได้ หรือว่าจะไปห้างสรรพสินค้าก็ได้นะครับที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ยก็ประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับผมพาท่านมาชมเป็นบ้านเดี่ยวสองหลังนะครับที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาซื้อเอาไว้คู่กันนะครับผมแล้วก็อยู่ด้านท้ายสุดซอยด้วยนะครับผมที่นี่นะครับจะตั้งอยู่ที่นะครับหมู่เก้าตำบลคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับบ้านเลขที่ทั้งสองหลังนะครับจะเป็นบ้านเลขที่สองสี่สามถึงสองสี่สี่นะครับผมอย่างนี้ครับเราอยู่สุดท้ายซอยนะครับบ้านของเจ้าของที่คือซ้ายมือผมและขวามือผมนะครับตรงด้านนี้นะครับเขาก็เลยต่อเติมหลังคาไว้สำหรับพื้นที่จอดรถนะครับสามารถจอดรถได้สามคันเนี่ยแบบสบายๆเลยอันนี้คือสุดซอยแล้วนะครับมีบ้านแค่สองหลังเท่านั้นนะครับที่เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นอยู่กับหมู่บ้านโรสการ์เด้นนะครับซึ่งหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านจัดสรรเยอะมากเลยนะครับถือว่าเป็นชุมชนเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวเปลี่ยวเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพาดูบ้านหลังแรกซึ่งบ้านหลังแรกเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกแต่ว่าหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับประตูทางเข้าบ้านเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ยยังสามารถที่จะจอดรถได้เพิ่มอีกถึงสองคันด้วยกันนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านลักษณะที่ยกพื้นสูงเวลาประมาณหนึ่งเมตรเลยน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับตรงบริเวณลานจอดรถเนี่ยเทคอนกรีตเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ตัวบ้านเนี่ยครับเราขึ้นมานะครับตรงด้านเนี่ยจะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับเลยจากชั้นบันไดมานะครับตรงด้านเนี่ยจะเป็นหน้าบ้านหน้าบ้านเนี่ยเขาจะปูด้วยหินอ่อนนะครับประตูเป็นประตูบานคู่ที่เป็นบานพับเปิดกว้างแล้วก็จะมีบานเหล็กที่เป็นมุ้งลวดนะครับด้านในนะครับเพิ่มความปลอดภัยไปอีกชั้นแล้วก็พื้นภายในเนี่ยเป็นพื้นหินอ่อนนะครับผมณวันนี้วันที่ถ่ายทำเนี่ยต้องบอกว่าตัวบ้านเนี่ยไม่ได้โล่งอย่างที่คิดนะครับต้องขออภัยเพราะว่าทางด้านลูกๆของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เอาของนะครับมาพักไว้ที่นี่นะครับผมซึ่งในห้องโถงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นห้องโถงยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับโถงเนี่ยจะยาวอยู่ราวๆประมาณเก้าเมตรซึ่งเราสามารถนะครับที่จะแบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ของส่วนที่นั่งกินข้าวด้านท้ายก็ได้นะครับทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะครับตัวนี้ครับจะเป็นห้องครัวนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะครับแต่ว่าณตอนเนี่ยของมันเต็มต้องขออภัยเราก็จะมีส่วนของห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่เราใช้สำหรับทุกคนในครอบครัวสามารถเข้าห้องน้ำส่วนนี้ได้นะครับมาทางด้านฝั่งขวามือเมื่อเราเข้าบ้านมานะครับทางด้านเนี่ยจะมีห้องนอนถึงสามห้องนอนนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยจะมีอยู่ห้องนอนนอนหนึ่งนะครับที่เป็นห้องนอน master นะครับแล้วห้องนอน master เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวต้องบอกว่าในตัวห้องน้ำเป็นอ่างอาบน้ำเลยนะครับอย่างดีเลยแล้วก็ตัวพื้นนะครับเนี่ยเขาปูกระเบื้องเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยตัวห้อง master เนี่ยจะมีทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ชุดนอนนะครับอันนี้นะครับต้องบอกว่าแถมให้ลูกค้าเลยนะครับถัดมานะครับจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับเหมาะสำหรับหนุ่มโสดหรือว่าสาวโสดนะครับตัวห้องเนี่ยอยู่ประมาณราวๆสามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่งนะครับมีเตียงนอนเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่แล้วและห้องนอนนี้นะครับก็สามารถที่จะเปิดไปยังอีกหนึ่งห้องนอนได้เลยครับเป็นห้องนอนที่ติดกันแล้วก็จะมีประตูที่เปิดเข้าห้องอีกต่างหากนะครับผมอันนี้สำหรับหลังแรกนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ในบริเวณรอบบ้านนะครับตรงพื้นที่ที่ติดกับสวนบ้านเนี่ยเขาจะมีคอนกรีตอยู่บริเวณรอบๆบ้านแต่จะมีพื้นที่นะครับที่เหลือเอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่ที่ทำสวนได้ปลูกต้นไม้ได้นะครับซึ่งในสวนเนี่ยเขาปลูกต้นไม้เอาไว้หลายชนิดต้องบอกว่าพอเรามายืนอยู่ตรงเนี้ยมันให้ความสดชื่นและร่มรื่นมากนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะมีเป็นพวกต้นต้นพยุงอยู่ในสวนนี้นะครับแล้วก็มีต้นจิกน้ำนะครับมีกาสะลองหรือว่าต้นปีบแล้วก็มีทองกวาวอยู่ด้วยนะครับซึ่งรอบๆบ้านเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของสนามหญ้าแล้วก็มีส่วนของตัวสวนไม้ร่มพวกเลิฟเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าให้ความร่มเย็นอยู่นะครับ ในส่วนนี้พอเราเดินถัดมานะครับจากตัวบ้านอันแรกเลยเนี่ยส่วนนี้เราจะเจอกับสิ่งปลูกสร้างไว้เป็นออฟฟิศต้องบอกว่าออฟฟิศเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับตั้งแต่สร้างมาเพราะว่าตัวเจ้าของเดิมทีเนี่ยเขาเป็นส่วนของหัวหน้าใช่ไหมครับเขาก็สร้างไว้ตรงนี้ไว้เพื่อประชุมแต่ด้วยความที่ว่าทำงานนอกบ้านนะครับก็ถือว่ายังใหม่มากๆเลยส่วนรอบๆของออฟฟิศนะครับจะทำเป็นลักษณะของมีระเบียงเอาไว้สำหรับการชมวิวรับลมนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับพื้นที่ส่วนที่เป็นนาด้วยนะครับแล้วก็ด้านท้ายตรงด้านนี้นะครับเขาจะมีลำรางน้ำสาธารณะอยู่แล้วก็ในส่วนของออฟฟิศเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะของกระจกโดยรอบนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรนะครับสามารถที่จะมาปรับใช้นะครับนอกจากจะเป็นพื้นที่ของออฟฟิศแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะจะปรับใช้เป็นพื้นที่ในส่วนของการพักผ่อนหรือว่าจะทำเป็นส่วนของการออกกำลังกายหรือที่เพื่อนฝูงมาเนี่ยเปิดเป็นช่วงของพื้นที่รับแขกก็ได้นะครับถือว่าเป็นส่วนที่คุ้มค่าน่าใช้สอยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเราเดินมาระหว่างทางเนี่ยลมพัดเย็นสบายมากเลยนะครับไม่ได้จัดถึงขั้นว่าเป็นบ้านสวนแต่ต้องบอกว่ามีสวนต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นอย่างมากเลยนะครับจากบ้านหลังแรกนะครับมาสู่หลังที่สองซึ่งหลังที่สองนี้นะครับก็จะเป็นบ้านหลังขนาดเท่าๆกับหลังแรกเลยพื้นที่ใช้สอยของบ้านแต่ละหลังเนี่ยครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรครับแล้วก็ตัวบ้านของทั้งสองหลังเนี่ยจะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำเช่นกันหนึ่งห้องโถงนะครับแล้วก็หนึ่งห้องครัวแต่ว่าบ้านหลังที่สองเนี่ยจะเป็นบ้านที่ปัจจุบันเนี่ยเขามีลูกอาศัยอยู่นะครับผมซึ่งจะไปไปมามาบ้างนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าดูบ้านหลังเนี่ยอยากจะรบกวนให้แจ้งนัดล่วงหน้านะครับเขาจะได้เตรียมตัวมาเปิดบ้านให้ในบ้านหลังที่สองเนี่ยครับจะมีความแตกต่างจากหลังที่หนึ่งนะครับเพราะว่าบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยครับส่วนมากเลยนะครับทั่วทั้งหลังเนี่ยจะเป็นคอนกรีตที่เขาเทเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นครับจะสะดวกต่อการทำความสะอาดว่าในส่วนของคอนกรีตเนี่ยเขาจะมีเว้นพื้นที่นะครับที่ไว้สำหรับการปลูกต้นไม้นะครับอย่างในนี้นะครับก็จะมีต้นสัตบันแล้วก็มีต้นลำไยมีต้นลีลาวดีอยู่นะครับบ้านฝั่งเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกใช่ไหมครับแต่ว่าเขาปลูกบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศเหนือครับเดี๋ยวตามเข้ามาดูหลังนี้กันเลยนะครับหลังนี้เช่นกันครับเขาทำเป็นพื้นยกขึ้นมานะครับประมาณราวๆหนึ่งเมตรกว่าๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเป็นราวสแตนเลสนะครับซึ่งสามารถปิดเปิดได้นะครับ ขึ้นบันไดมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะมีส่วนของระเบียงหน้าบ้านบ้านหลังนี้ครับประตูหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นประตูกระจกนะครับแล้วก็เป็นบานสวิงด้วยเปิดได้คู่กันภายในนะครับถ้าเกิดเราเดินเข้ามาตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นห้องโถงโล่งๆกว้างๆครับซึ่งห้องเนี่ยเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็จะมีทีวีนะครับ จอเบลเลอร์เลยนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีชุดโซฟานะครับเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วซึ่งของพวกนี้นะครับที่เราเห็นนะครับตู้รองเท้าชั้นวางต่างๆอันนี้แถมให้ลูกค้าหมดทั้งสิ้นเลยทีนี้เรามาดูกันในส่วนของห้องถัดไปนะครับเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางที่ทุกคนในบ้านเนี่ยสามารถเข้าใช้ได้เลยนะครับเขาแยกโซนเปียกกับโซนแห้งเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมและในส่วนถัดมานะครับเราเปิดประตูบานสไลด์กระจกนี้มานะครับส่วนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของการนั่งกินข้าวนะครับกิจกรรมในครอบครัวเราสามารถที่จะใช้นั่งรับประทานอาหารตอนช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นจากจุดนี้ได้เลยนะครับซึ่งชุดในห้องกินข้าวเนี่ยจะเป็นห้องที่ติดกับห้องครัวนะครับต้องบอกว่าห้องครัวเนี่ยเขาทำแยกออกมาอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าจะมีประตู บานเลื่อนเอาไว้ปิดเปิดป้องกันกลิ่นเข้านะครับไม่ใช่เพียงแค่นั้นในห้องครัวเนี่ยเขาทำออกมานะครับเขาจะมีตัวดูดควันนะครับขึ้นไปเพื่อที่จะไม่ให้กลิ่นนะครับเข้าไปรบกวนในบ้านเยอะแล้วก็ป้องกันพวกควันเนี่ยเข้าไปทำให้ฝ้าของเราเนี่ยเกิดความสกปรกนะครับข้างในนี้นะครับเขาจะมีพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ล้างจานเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็แยกในส่วนของตัวเตาอบไมโครเวฟนะครับที่มีชั้นแยกออกมานะครับแล้วก็มีเตาอบสำหรับคนที่ชอบทำเบเกอรี่นะครับแล้วในห้องเนี่ยเขาจะมีไม่ว่าจะเป็นพวกหม้อหุงข้าวเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องทำกาแฟหรือแม้กระทั่งหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับมีครบหมดตู้ยงตู้เย็นเนี่ยแถมให้ลูกค้านะครับและที่สำคัญครับเวลาที่เรา ต้องการซักเสื้อผ้านะครับในห้องครัวเนี่ยเขาก็จะมีตัวตู้ที่แยกสำหรับเครื่องซักผ้าออกมาอีกต่างหากนะครับซึ่งตรงเนี้ยแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยที่เป็นตู้ built-in ต่างๆเนี่ยอันนี้แถมให้ลูกค้าเลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเปิดออกไปทางด้านหลังของตัวบ้านได้นะครับ เราออกมาจากห้องครัวนะครับแยกตัวไปทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านซ้ายมือของตัวบ้านเนี่ยต้องบอกว่ามีถึงสามห้องนอนนะครับและแน่นอนครับหนึ่งห้องนอนเป็นห้องนอน master นะครับห้องใหญ่นะครับในห้องนอน master ห้องใหญ่เนี่ยครับเขาจะมีพวกเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเนี่ยมีถึงสองตู้ใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้แถมให้ลูกค้าด้วยเตียงที่นอนเนี่ยก็แถมให้ลูกค้าด้วยนะครับไม่เอากลับไปเลย ในห้องนี้โต๊ะเครื่องแป้งมีให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัว ซึ่งห้องน้ำนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำเช่นกันนะครับ แล้วก็แยกในสัดส่วนของพวกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้แล้วนะครับ ปูกระเบื้องหมดเลยนะครับ ซึ่งง่ายและสะดวกต่อการทำความสะอาด ถัดมาจากห้องนอน master นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนมาละสามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ในห้องนี้มีทั้งเตียงนอน มีทั้งตู้เสื้อผ้า ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยโต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แถมให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับ ไม่เอาออกไปเลยนะครับ เป็นห้องที่สามแล้วนะครับ อีกหนึ่งห้องสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ ห้องนี้ก็จะมีเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้านะครับ เจ้าของแถมให้ด้วยนะครับ นอกจากสิ่งที่เห็นสิ่งที่พูดมานี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มีแอร์ให้นะครับ ทั้งสองหลังเนี่ยรวมแอร์แล้วเนี่ยทั้งหมด เก้า ตัว นอกจากนี้นะครับ ยังมีของแถมให้ลูกค้าเพิ่มนะครับ นั่นก็คือเครื่อง สำรองน้ำก็คือถังสำรองน้ำนะครับ ซึ่งถังสำรองน้ำเนี่ย บ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำเอาไว้นะครับ ในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยถือว่าดีมากๆ คุณสามารถไปได้ ไม่ว่าจะเป็นโรบินสัน ไปโรงหนัง ไปโลตัส ไปบิ๊กซีนะครับ หรือว่าจะไปโรงพยาบาลภายใน สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ห้า กิโลเนี่ยท่านสามารถที่จะกระจายไปจุดต่างๆได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปที่ตรงถนนเพชรเกษมใช่ไหมครับ ประมาณราวๆสามกิโลเมตรครึ่ง และของเราเนี่ยจะห่างจากที่กรุงเทพนะครับ ผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับผมสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะสองร้อยยี่สิบหก ตารางวา มีบ้านอยู่สองหลังนะครับ หลังละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ แต่ละหลังนะครับจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับกินข้าวแยกออกไปอีกต่างหาก มีพื้นที่ซักล้างนะครับ มีพื้นที่จอดรถได้อย่างสะดวกสบาย แถมด้วยตัวพื้นที่สำหรับออฟฟิศอีกต่างหากนะครับ ทางด้านท้ายของกำแพงไปนะครับ จะมีเป็นพื้นที่ลำรางน้ำสาธารณะนะครับ ที่เราติดอยู่นะครับ แล้วก็ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ บ้านเลขที่ สองสี่สามถึงสองสี่สี่ นะครับ หมู่เก้า หมู่บ้านโรสการ์เด้น ตำบลคูบัว อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยราคาอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนบาทถ้วนเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะนัดเข้ามาชมได้ แต่ขอล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาจะได้มาเปิดบ้านให้ ในเรื่องของราคาต่อรองนะครับ สามารถที่จะต่อรองกันได้ ลดหย่อนกันได้นะครับ อยากให้ลองเข้ามาชมดูนะครับ คนที่สนใจนะครับ ให้โทรหาผมรัชนนท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือว่าจะติดต่อได้ที่เบอร์ทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับ ตามเบอร์ที่โชว์อยู่ใต้ล่าง หรือว่าจะสอบถามมาทาง ไลน์ Official Account ก็ได้นะครับ ใส่แอดนำหน้าก่อนแล้วก็ตามด้วย เอฟ ซี ที่ย่อมาจากแฟนคลับ ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือจะใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ตอนนี้ทีมงานได้ขึ้น คิว อาร์ Code ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนแล้วมาสแกนที่หลังก็ได้นะครับ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาและท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนกำลังมองหาบ้านนะครับ เพื่อที่จะย้ายมาอยู่อาศัยในราชบุรี หรือว่าอยากได้บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองมากๆนะครับ เพียงแค่ สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยและท่านสามารถกดกระดิ่งไว้สำหรับการแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารในครั้งถัดไปได้ วันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย